ร้อยเรื่องเมืองไทย
มวยไทย ศิลปะป้องกันตัว นอกจากเป็นกีฬาประจำชาติ ยังช่วยสร้างเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้พัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ ผ่านการประยุกต์กิจกรรมการเรียนการสอนร่วมสมัย โรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์วิทยา เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ริเริ่มโครงการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ให้นักเรียนได้รู้จักศิลปะการต่อสู้ ส่งเสริมการออกกำลังสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายและจิตใจ ทั้งยังเป็นการฝึกความอดทนและสมาธิ
การสนับสนุนนะคะ คณะครูเราก็จะมีการอบรมนะคะ แล้วก็อาจจะเชิญชุมชนเขาที่มีความสามารถตรงนี้มาช่วยเหลือ คีตะมวยไทยเนี่ยต้องมีการไหว้ครูก่อน ก็คือจะทำให้เด็กรู้จักความกตัญญูในการที่จะต้องเอ่อเคารพผู้ที่ให้ความรู้ รู้จักการสร้างสมาธิ มีไหวพริบป้องกันตัวเอง
กีฬาคีตะมวยไทยเนี่ยก็เข้ามาส่งเสริมเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสืบสานวัฒนธรรมของประเทศไทย แล้วก็ยังได้พัฒนาในด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ คุณครูจะมาเป็นผู้ฝึกซ้อมดูแลช่วยกันค่ะ คือท่าทุกท่าจะต้องเป็นท่าที่ถูกรูปแบบ เช่นท่ามอนยันหลัก ท่าจระเข้ฟาดหาง ท่าหมัดตรง หมัดชก หมัดฮุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทางรูปแบบเนี่ยจะต้องถูกต้องตามหลักของการคีตะมวยไทย
ความยากก็คือเราต้องมาฝึกท่าให้ได้ เราต้องมาดูท่าว่าท่าแต่ละท่ามันทำยังไง แล้วก็ช่วยกันฝึกไปอะค่ะ ให้ครูช่วยฝึกให้ แล้วก็เราพอเราได้ท่ามาแล้วก็มาฝึกกันเองด้วยค่ะ ความประทับใจก็มันทำให้หนูมีความสุขอะค่ะ ทำให้เพื่อนๆมีความสุข มีรอยยิ้มในการที่จะทำในการที่จะเต้นแอโรบิก แล้วก็เราสามารถสืบทอดวัฒนธรรมของไทยได้ด้วยค่ะ
นอกจากเยาวชนมีโอกาสฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ประจำชาติ อย่างช่วยให้เด็กเรียนรู้ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ ให้อภัย อดทนต่ออุปสรรค ช่วยสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต
ร้อยเรื่องเมืองไทย